ลองทำเค้กวันแม่กันดูค่ะ
เพื่อนหนูเขา
อืม ทำต่อเลย เมื่อกี้สิ
สวยมากค่ะ
อืม สวยจริงค่ะ
เอาให้ไปถึงสุดนี่ใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะ ครบรอบ กับใคร นี่สายอุบะค่ะ สวยมากค่ะ สนุกไหมคะ
สนุกค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้อยากทำอีก
ค่ะ อืม อืม
แบบนี้
ใบไม้ค่ะ ว้าว <laughs> เป็นไง เป็นไง อะดิ
นี่ป๊าป๊า
สุดยอด
เพื่อนหนู
เอ่อ จริงๆมันต้อง อ่ะ เอาข้างนี้ดิกัน อีก อีก อีกใบหนึ่งอยู่ข้างๆออกมา
นี่
เดี๋ยวนะ ทำไมเดี๋ยวมือมันบังแป๊บนึง อืม อืม เดี๋ยวนะ ให้หมามีบอกก่อน อ่า no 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 อยู่ตรงนี้เหมือนงอกสองใบออกมาคู่กัน อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งให้หมามีตั้งกล้องถ่ายก่อน อืม มันมันไป